เกียรติภูมิประมงไทย ร่วมใจเชิดชูไว้มั่น สายน้ำกว้างใหญ่ทะเลกว้างไกลมุ่งหวังสงวนรักษาดำรงชนชีวัน ให้ชนรุ่นหลังได้ชื่นใจ วิทยาการล้ำหน้า นำพาประมงก้าวไกล แนะนำดูแลเสริมให้ อาชีพประมงไทยรุ่ง
ครับ ผมนายสมิงอ้อยหวาน ประธานสหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำเมืองพะเยาจำกัด
นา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 
สวัสดีครับ ผมนายสุทัศน์เตชะวัน เลขาสหกรณ์เลี้ยงปลาตำบลบ้านต๊ำเมืองพะเยาจำกัดสหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำเมืองพะเยาจำกัด เริ่มแรกจากการรวมกลุ่มแบบธรรมชาติของผู้เลี้ยงปลานิลในบ่อดิน ในปีพ.ศ. 2549 มีชื่อว่ากลุ่มเลี้ยงปลาบ้านต๊ำพะแล ในช่วงแรกมีสมาชิกเพียง 8 ราย ต่อมาสำนักงานประมงจังหวัดพะเยาได้มาส่งเสริมการเลี้ยงปลานิลแปลงเพศในเชิงพาณิชย์ในบ่อดิน จนมีสมาชิกเพิ่มขึ้นเป็น 30 ราย ต่อมาปี 2552 สำนักงานประมงจังหวัดพะเยาได้รับงบประมาณจากจังหวัดพะเยามาส่งเสริมการเลี้ยงปลาและสนับสนุนให้จัดตั้งเป็นสหกรณ์ประมง พร้อมทั้งสนับสนุนอาหารสำหรับเปลี่ยนรูปเลี้ยงปลาเพื่อเป็นกองทุนหมุนเวียนในการจัดตั้งสหกรณ์ทำให้มีสมาชิกผู้เลี้ยงปลาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนสามารถตั้งเป็นสหกรณ์ด้านประมงได้สำเร็จเป็นแห่งแรกของจังหวัดพะเยาในปีพ.ศ. 2553 มีชื่อว่าสหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำเมืองพะเยาจำกัด และในปีพ.ศ. 2554 สำนักงานประมงจังหวัดพะเยาได้รับงบประมาณจากจังหวัดพะเยามาเสริมสร้างความเข้มแข็งให้แก่กลุ่มเกษตรกร และให้มีการสนับสนุนอาหารสำหรับเลี้ยงปลาแก่เกษตรกรทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็งยิ่งขึ้น และฟาร์มเลี้ยงปลาของสมาชิกสหกรณ์ยังได้รับใบรับรองมาตรฐานฟาร์มจากกรมประมง ซึ่งเป็นหลักประกันว่าผลผลิตปลานิลจากสหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำสะอาดปลอดภัยต่อการบริโภคตามมาตรฐานสากล ปัจจุบันสหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำมีสมาชิกเลี้ยงปลารวม 94 ราย บ่อเลี้ยงปลา 227 บ่อ พื้นที่เลี้ยงปลารวม 322 ไร่ สามารถผลิตปลานิลสู่จังหวัดพะเยาและจังหวัดใกล้เคียงต่อเนื่องทุกวัน เฉลี่ยประมาณ 680 ตันต่อปี มูลค่ารวมประมาณ 29 ล้านบาทต่อปี กิจกรรมที่สหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำดำเนินการในปัจจุบันคือจัดหาพันธุ์ปลา ขายอาหารปลาและปูนขาวสำหรับเลี้ยงปลาบริการแก่สมาชิก รวมทั้งบริการจับปลาให้สมาชิกเพื่อขายสู่ตลาด โอกาสนี้สหกรณ์เลี้ยงปลาบ้านต๊ำขอขอบคุณจังหวัดพะเยาและหน่วยงานของกรมประมงในจังหวัดพะเยาเป็นอย่างสูง ที่ให้การส่งเสริมเลี้ยงปลาจนประสบผลสำเร็จและมีความเข้มแข็ง ขอขอบคุณเทศบาลตำบลบ้านต๊ำที่อนุเคราะห์ให้ใช้สถานที่อาคารสำหรับเป็นสำนักงานของสหกรณ์จึงขอขอบคุณมาณโอกาสนี้เป็นอย่างสูง
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวอารีอ้อยหอม นายกเทศมนตรีตำบลบ้านต๊ำอำเภอเมืองจังหวัดพะเยาค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชมสหกรณ์กลุ่มผู้เลี้ยงปลาตำบลบ้านต๊ำเมืองพะเยานะคะ ที่ท่านได้พัฒนาการจากท่านเป็นกลุ่มเล็กๆซึ่งมีไม่กี่บ่อไม่กี่เจ้า แล้วก็ได้เรียนรู้ได้พัฒนาการจนมาเป็นสหกรณ์กลุ่มผู้เลี้ยงปลาของตำบลบ้านต๊ำเมืองพะเยา ซึ่งก็ต้องขอขอบพระคุณทางจังหวัดนะคะ โดยเฉพาะประมงจังหวัดพะเยา ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ตลอดจนถึงสำนักงานสหกรณ์ที่ได้มาจัดตั้งกลุ่มสหกรณ์ให้กับกลุ่มเทศบาลตำบลบ้านต๊ำเอง ยินดีที่จะสนับสนุนส่งเสริมให้สหกรณ์ของกลุ่มผู้เลี้ยงปลาตำบลบ้านต๊ำเนี่ยมีความเข้มแข็งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นด้านบุคลากรหรือว่าด้านทุนทรัพย์ตามที่สหกรณ์ที่ต้องการเราเองยินดีที่จะสนับสนุนและก็ส่งเสริมตามกำลังของทางเทศบาลค่ะ
โอ้ทานสวรรค์กวานพะเยาทานรักเราครวญครำลมโชยพริ้วช่ำในวังน้ำวนพรางพรหมมนรักมา ดูราวสายชนละทาน สวยตระการอยู่ในนิทรา แววเพลงรักของปักษาร้องอำลาคืนรัง นวลทิวทุ่งลิบรวงทิพย์เรื่องรองราวสีทองเปลว